สองอาจารย์สายมูอาจารย์ไผ่อิทธิเวทย์ควงคู่ซินแสอาตี๋สำเภาทอง ร่วมประกอบพิธีบวงสรวงไหว้ครูอุทยานเสือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับสองอาจารย์สายมูชื่อดังที่ได้ร่วมประกอบพิธีกรรมบวงสรวงไหว้ครูสำนักเสือสมิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ความปังปุริเย่ก็บังเกิดแจกสองตัวท้าย หนึ่งเก้า ในไลฟ์สดหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งงานนี้อาจารย์ไผ่อิทธิเวทย์ควงคู่ซินแสอาตี๋สำเภาทอง และอาจารย์สองเทพสาริการ่วมประกอบพิธีสำหรับลูกศิษย์ที่ร่วมพิธีครอบครูลงนะเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ มหาสิทธิโชคโภคทรัพย์สาริกาลิ้นทอง กับเหล่าคณาจารย์แนวหน้าผู้เรืองวิทยาคม โดยมีการดูแลความเรียบร้อยโดยสถานีตำรวจภูธรภาชี จังหวัดอยุธยา
ครับก็วันนี้นะครับก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญนะครับผมให้มาทำหน้าที่ในการประกอบพิธีกรรมบวงสรวงไหว้ครูบูชาครูบาอาจารย์นะครับณสำนัก อุทยานเสือ ครับผมที่อยุธยานี้ครับ
ค่ะ วันนี้อาจารย์มาทำอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็ได้รับเชิญมาประกอบพิธีกรรมในการอ่านโองการบวงสรวงไหว้ครูบูชาครูบาอาจารย์แล้วก็ได้รับเกียรติมาช่วยดูในเรื่องของงานจัดสถานที่ต่างๆนะครับผมให้ถูกต้องตามหลักจารีตประเพณีโบราณ
ก็วันนี้ก็รับหน้าที่ในการเปิดโชคเปิดลาภให้กับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็วันนี้ ได้ข่าวว่าถูกเลขท้ายสองตัวนะครับ ก็หนึ่งเก้ากัน ทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ต้อง แสดงความดีใจด้วยนะครับผม
ค่ะ แล้วก็วันนี้มาร่วมพิธีในงานอาจารย์ทำอะไรบ้างนะคะ
ก็ทำพิธีนะครับ ทำพิธีเปิดโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ เขาเรียกว่าการดูฮวงจุ้ยแก้ฮวงจุ้ยให้กับสถานที่นี้ เพราะสถานที่นี้เพิ่งจะเริ่มสร้างได้ไม่นานนี้ครับผม
พูดถึงความปังของอาจารย์ตีหน่อยเป็นยังไงบ้างคะ
ความปังของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็จัดอยู่ได้ว่าปังอยู่นะครับ เพราะว่าก็ วันนี้ทำน้ำมนต์นะครับ ซึ่งตัวเลขก็ชัดๆเลยก็คือหนึ่งเก้านะซึ่งผมก็บอกในไลฟ์สดของเพจส่วนตัวของผมไปอยู่แล้วนะครับ ใครที่ติดตามเพจซินแสติสำเภาทองก็จะรู้ว่าเออวันนี้เลขท้ายสองตัวในหนึ่งเก้าเข้าทุกคนนะครับ
ค่ะ
ทางด้านเจ้าสำนักก็ได้เชิญผมมาช่วยงานแล้วก็ ประกอบพิธีกรรมก็ช่วยทางด้านอาจารย์ไผ่ครับผมและเพื่อนๆ
ค่ะ
ผมก็ในเรื่องของความเฮงความปังนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยผมอาจารย์ไผ่อิทธิเวชนะครับก็เป็นอาจารย์ผู้ชำนาญเชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับมนต์เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะครับผม
ค่ะนะคะ อย่างวันนี้อาจารย์จะมีการลงนะอะไรให้กับลูกศิษย์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับก็คนที่มาร่วมทำบุญนะครับ ก็จะสามารถลงหน้าหน้าทองเมตตามหานิยมตำรับมนต์เสน่ห์อัปสราคแมได้ฟรีนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าถือว่าเป็นการทำบุญนะครับ แล้วก็เป็นการเผยแผ่บารมีให้กับครูบาอาจารย์นะครับผม
อย่างช่วงเช้าพิธีเป็นไงบ้างคะ
ครับผมช่วงเช้าผมก็ประกอบพิธีกรรมนะครับ ผมก็ได้ดำเนินพิธีกรรมในการไหว้บวงสรวงบูชาครูบาอาจารย์บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วในช่วงภาคค่ำนี้ก็จะเป็นการลงเสน่ห์ณเมตตามหานิยมนะครับผมโดยตัวกับผมเองแล้วก็โดยตัวท่านอาจารย์ตีก็จะลงเกี่ยวกับมหาสิทธิโชคโภคสมบัติเสริมดวงโชคลาภความเฮงด้วยครับ
ช่วงเช้านะครับก็มีการทำพิธีส่วนตัวกับผมเนี่ยได้ทำน้ำมนต์โสรสมงคลก็คือน้ำมนต์จรดตัวเลขเนี่ยแหละครับก็สร้างความปังในช่วง หวยรัฐบาลออกไปแล้วหนึ่งยกแล้วก็ส่วนใน <coughs> ภาคค่ำนี้นะครับผมก็จะลงณเศรษฐีหรือหัวใจเศรษฐีนะครับเป็นณเฉพาะตัวซึ่ง
คืนนี้
หาลงที่ไหนไม่ได้ในครั้งนี้ก็ฟรีถือว่าเป็นการทำบุญให้ครูบาอาจารย์อีกเช่นกันครับผม
ค่ะ
ทางด้านผมก็จะลง สาริกาลิ้นทองให้ลูกหาลูกศิษย์ครับผม
ลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับอย่างเช่นผมกับอาจารย์ไผ่เนี่ยคือคนลงอาจารย์ไผ่ก่อนแล้วมาลงผมลงผมก่อนแล้วก็ลงอาจารย์ไผ่ก็คือเหมือนกันเราก็จะได้อย่างว่าแหละสองอาจารย์สายมูนะที่
ค่ะ
ใช่ครับ
ทุกคนเรียกกันนะครับมันก็คือการจับคู่กันลงตัวนะครับอย่างผมเนี่ยสายเฮงนะครับก็สายเสน่ห์เมตตาก็แพ็คคู่ไปเลยนะครับ
ใช่แล้ววันนี้ก็ยิ่งพิเศษอีกเพราะว่ามี
ค่ะ
พิเศษ
ท่านอาจารย์สองเทพ
ค่ะ
ครับ
สาริกานะครับผมได้มาลงสาริกาลิ้นทองเป็นการเพิ่มพูนเสริมบารมีให้ทุกๆท่านไปเฮงไปปังมีเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมผลงานนะครับผมก็ยิ่งมีผู้ติดตามมากให้ความสนใจมากก็ตัวเราเองนะครับก็ยิ่งมีแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆออกมานะครับผมสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากนะครับเราสามคนอยากจะฝากว่ามีศรัทธาเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมจะมีชัยเหนืออุปสรรคทั้งปวงครับ
อืม
ก็จะดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับคณะที่ประกอบพิธีที่นี่ให้มีความปลอดภัย จนกว่าจะจบพิธีนะครับ ขอบคุณ